สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 13 นาฬิกาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะกระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมการศาสนาจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 29 เมษายนพร้อมจัดกิจกรรมจิตอาสาถวายพระกุศลพร้อมกันทั่วประเทศค่ะ พระพรหมวชิระมงคลเจ้าอาวาสวัดราชาธิวาสวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นางยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 29 เมษายน โดยมีนายชัยพลสุขเอี่ยมอธิบดีกรมการศาสนาผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมข้าราชการเจ้าหน้าที่กรมการศาสนาและประชาชนเข้าร่วมในพิธีณศาลาการประเรียนวัดราชาธิวาสวิหารเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร นางยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดกระทรวงวัฒนธรรมได้กล่าวว่าเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 29 เมษายนนับเป็นโอกาสอันดียิ่งที่พสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าจะได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยการบำเพ็ญคุณงามความดีถวายพระกุศลที่ทรงมีพระจริยวัตรที่งดงามในการทรงงานจิตอาสาอย่างเข้มแข็งทรงเป็นต้นแบบของประชาชนทุกหมู่เหล่าในการสมัครใจช่วยเหลือผู้อื่นเสียสละเวลาและพระวรกายในการทำงานที่เป็นสาธารณประโยชน์โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆสมกับที่ทรงเป็นแบบอย่างของเยาวชนคนรุ่นใหม่ทรงเป็นเจ้าฟ้าจิตอาสาของปวงชนชาวไทยร่วมทำกิจกรรมในโครงการเราทำความดีด้วยหัวใจ ทั้งยังทรงใฝ่ในธรรมยิ่งมักจะเสด็จไปยังวัดต่างๆเพื่อทรงบำเพ็ญพระกุศล และโครงการตามแนวพระราชดำริต่างๆด้วยการปฏิบัติพระองค์เป็นแบบอย่างของเยาวชนคนไทยในการทำความดีด้วยหัวใจอย่างแน่วแน่มั่นคงทรงมีพระราชศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างตั้งมั่นทรงสนทนาธรรมและทรงสดับพระโอวาทจากเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชอย่างสนพระทัยยิ่ง ที่ผ่านมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินเป็นที่ปลื้มปิติของพระสงฆ์นิกรและพุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่า
กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมการศาสนานะครับ ก็ได้จัดพิธีเจริญพุทธมนต์นะครับ เพื่อถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ และ สมเด็จ พระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชตินะครับ เนื่องในวันประสูติซึ่งการดำเนินการ เจริญพุทธมนต์นี้นะครับ ก็เป็นการ ถวายพระกุศลนะครับ และก็ให้ทุกคนได้น้อมนำนะครับ และถวาย เนื่องในโอกาสเนื่องในพระมหากรุณาธิคุณนะครับ ที่พระองค์ทรงบำเพ็ญพระกุศลนะครับ และบำเพ็ญประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่านะครับ ด้วยภารกิจนานาประการนะครับ โดยเฉพาะยิ่งการที่ พระองค์ทรง แบ่งเบาภาระนะครับ ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับ ในโอกาสต่างๆ โดยเฉพาะยิ่งในงานด้านศาสนานะครับ เช่นงานวิสาขบูชาวันมาฆบูชา และวันอาสาฬหบูชา โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของการที่ถวายเสด็จพระดำเนินในเรื่องการถวายพระกฐินประจำปีทุกครั้งนะครับ และในโอกาสนี้นะครับก็ขอเชิญชวน พี่น้องนะครับพระสังฆนิกรชาวไทยนะครับ ได้ร่วมกันเจริญพุทธมนต์นะครับ ถวายพระกุศล เจริญจิตภาวนา แล้วก็ร่วมกันถวายพระพรนะครับ ทางเว็บไซต์ของ สำนักพระราชวังโดยพร้อมเพรียงกันครับ